ผู้สมัคร สส.พรรคก้าวไกลจังหวัดตรัง ขึ้นรถแห่ขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากประชาชนที่มอบให้เกินความคาดหมาย ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ในเขตเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายสุปกรณ์ สุวรรณมัต ผู้สมัครเขต 1 จังหวัดตรัง พรรคก้าวไกล ขึ้นรถแห่รอบเมืองขอบคุณชาวตรังที่เชื่อมั่นให้พรรคก้าวไกลเข้าไปทำหน้าที่ในสภา โดยตลอดทางมีประชาชนหลากหลายวัย ต่างโบกมือให้กำลังใจ พร้อมขอเซลฟี่ด้วย ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ผลคะแนนแบบบัญชีรายชื่ออย่างไม่เป็นทางการ เขตเลือกตั้งที่ 1 ได้คะแนนจำนวน 30,281 คะแนน เขตเลือกตั้งที่ 2 ได้คะแนนจำนวน 32,108 คะแนน เขตเลือกตั้งที่ 3 ได้คะแนนจำนวน 29,197 คะแนน และเขตเลือกตั้งที่ 4 ได้คะแนนจำนวน 25,615 คะแนน ทำให้คะแนนรวมทั้ง 4 เขตในจังหวัดตรัง ได้จำนวน 117,201 คะแนน ซึ่งทำให้คะแนนแบบบัญชีรายชื่ออย่างไม่เป็นทางการ รวมทั้ง 4 เขตพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับที่ 1 ขณะที่คะแนนแบบบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติได้มาอันดับที่ 2 จำนวน 17,689 คะแนน พรรคประชาธิปัตย์อันดับที่ 3 ได้ 35,929 คะแนน พรรคเพื่อไทยอันดับที่ 4 ได้ 32,145 คะแนน พรรคพลังประชารัฐอันดับที่ 5 ได้คะแนน 14,226 คะแนน และพรรคภูมิใจไทยอันดับที่ 6 ได้ 9,207 คะแนน ถือเป็นการเปลี่ยนขั้วความนิยมทางการเมืองของจังหวัดตรัง จากที่เคยเป็นเมืองหลวงของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ขณะที่คะแนนของผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตของพรรคก้าวไกล แม้จะไม่ได้สสเขตเลย แต่ถือว่าคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลดีมาก มาเป็นลำดับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ทั้ง 4 เขตของจังหวัดตรัง โดยนายสุปกรณ์หรือทนายเก่งบอกว่า ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ลงคะแนนให้กับตัวเอง และพรรคก้าวไกล ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เราตลอดมา เราจะทำงานการเมืองต่อไปอย่างต่อเนื่อง ผลจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ทำให้ตนเองรู้สึกได้เลยว่า ประชาชนตื่นตัวกับการเมืองมากขึ้น และศึกษากับการเมืองมากขึ้น หลังจากนี้ทางพรรคจะทุ่มเททำงานให้สมกับที่ประชาชนไว้วางใจ
ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับที่พูดเองเดียวจากการเรียนของการเลือกตั้งก็ขอบคุณมากๆครับก็ขอบคุณนะครับเพราะใต้ที่กำลังใจของพี่น้องนะครับ ซึ่งจะเป็นพลังนะครับไอ้ชนะจริงนะครับไอ้ทีมชนะจริงไอ้คนทำงานในพรรคก้าวไกลนะครับได้มีพลังในการทำงานกันต่อไปนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับ
แกโบกมืออ่ะร้อยจริงแก
ตรงนี้พี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับได้พิสูจน์ให้กับสังคมได้เห็นแล้วนะครับว่าเราชาวจังหวัดตรังต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับเราชาวจังหวัดตรังต้องการที่จะให้จังหวัดตรังไม่เหมือนเดิมนะครับอย่าเป็นชีวิตพรรค
เด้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  ไอ้ยายลูกคนใต้คนใต้คนใต้
พี่น้องดีขึ้นอยากเอ็นการเมืองดีขึ้นอยากเอ็นชีวิตลูกหลานมีอนาคตนะครับอยากเอ็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็พี่น้องนะครับวันนี้ชาวจังหวัดตรังนะครับได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงก็ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับการเปลี่ยนแปลงสังคมเพื่อเป็นคนรุ่นใหม่กันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกสาขาอาชีพนะครับทุกคนมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนมีส่วนสำคัญในการสร้างสังคมนะครับ
ปั๊มน้ำมัน
ทุกช่วงวัยนะครับ
สวัสดีครับผมก็ทนายเก่งนะครับสุปกรณ์สุวรรณมัตนะครับเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับเบอร์ 7 ก็เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ลงคะแนนให้กับตัวของกับผมทนายเก่งแล้วก็ของพรรคก้าวไกลนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ที่สนับสนุนพวกเราตลอดมาเราจะทำงานการเมืองต่อไปอย่างไม่หยุดไม่ย่อท้อขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ บริเวณรอบในเมืองอย่างเดียวครับในตัวเมืองอย่างเดียว ที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับก็ ประชาชนทุกคนรู้สึกว่าตื่นตัวกับการเมืองมากขึ้นรู้สึกว่าการเมืองเนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวเขามากขึ้นแล้วก็ศึกษาการเมืองมากขึ้นแล้วก็ ด้วยพรรคก้าวไกลที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมานะ แล้วก็ประชาชนก็ได้ให้การยอมรับพรรคก้าวไกลก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลครับ
Trangstory รายงาน